สันติสุขของพระเยซูคริสต์จงมีแด่ท่าน ข้าพเจ้ามีถ้อยคำจากพระเจ้าสำหรับชีวิตของท่าน ดูสิว่าพระคัมภีร์กล่าวไว้อย่างไร ในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่แปด แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์ต่อเราคือเมื่อเรายังเป็นคนบาปอยู่พระคริสต์ได้สิ้นพระชนม์เพื่อเรา เห็นไหมว่าพระวจนะของพระเจ้ากำลังบอกว่าพระเยซูคริสต์ได้สิ้นพระชนม์ พระเยซูพระองค์ได้สิ้นพระชนม์เพื่อเรา พระวจนะของพระองค์สัตย์ซื่อและจริงแท้ เรากำลังอยู่ต่อหน้าพระวจนะของพระเจ้าที่ซึ่งอัครทูตเปาโลผู้ได้เห็นพระเยซูเจ้า และเป็นหนึ่งในอัครทูตคนแรกๆของคริสตจักรกำลังบอกเราว่าพระเยซูได้สิ้นพระชนม์พระเยซูถูกตรึงกางเขน นี่ไม่ใช่เพียงคำพยานของเปาโลเท่านั้นแต่เป็นคำพยานของอัครทูตทุกคนด้วย อัครทูตคนแรกๆและคริสตจักรจนถึงทุกวันนี้ต่างประกาศว่าพระเยซูคริสต์ทรงถูกตรึงกางเขน พระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อบาปของมนุษยชาติเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อในการเสียสละของพระองค์ได้รับการชอบธรรมและการอภัยโทษต่อหน้าพระเจ้า ดังนั้นพระเยซูพระองค์คือพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์และสิ้นพระชนม์ในโลกนี้ พระองค์ถูกตรึงกางเขน พวกเขาได้ฆ่าพระองค์บนไม้กางเขน พระเยซูพระองค์ถูกตรึงกางเขนและบนไม้กางเขนนั้นพระองค์ได้สิ้นพระชนม์เพื่อบาปของเราทั้งที่เรายังเป็นคนบาปอยู่ พระเยซูพระองค์ทรงล่วงรู้ถึงการเกิดของพวกเราเอง เพราะพระเยซูทรงทราบว่ามนุษยชาติทั้งหมดถูกตัดสินลงโทษแล้วเพราะทุกคนได้ทำบาปและขาดจากพระสิริของพระเจ้าเนื่องจากบาปกำเนิดมนุษยชาติจึงหลงทางไป ดังนั้นในยุคสุดท้ายนี้ในการสิ้นสุดของยุคสมัยพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงอยู่กับพระบิดาในเวลาสร้างโลกได้ทรงสำแดงพระองค์เอง พระองค์เสด็จมายังโลกนี้พระองค์ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้เพื่อสิ้นพระชนม์เพราะบาปของพวกเราเพื่อเป็นคำตอบของพระเจ้าสำหรับมนุษย์ที่ต้องการกลับไปหาพระเจ้า ถ้ามนุษย์ต้องการกลับไปหาพระเจ้าเขาต้องหยุดมองที่ตัวเองหยุดไว้ใจในตัวเองและหันไปมองที่พระบุตรของพระองค์คือพระเยซูและเชื่อว่าพระเยซูคือพระบุตรของพระเจ้าและพระองค์ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั้นแทนเรา พระองค์ทรงรับบาปของพวกเราไว้บนไม้กางเขนนั้น ดูสิว่าพระวจนะกล่าวไว้อย่างไร ในพระธรรมฮีบรูบทที่เก้าข้อที่ยี่สิบหก แต่บัดนี้ในวาระสุดท้ายของยุคพระองค์ได้ทรงปรากฏเพียงครั้งเดียวเพื่อทำลายบาปโดยการถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชา พระบุตรของพระเจ้าเองทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้เพื่อโดยการถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาจะได้ทำลายบาป บาปที่เข้ามาในโลกนี้ผ่านความชั่วร้ายการไม่เชื่อฟังและอิทธิพลของศัตรูของพระเจ้าคือซาตาน ดังนั้นพระเจ้าเองในพระภาคของพระบุตรของพระองค์ทรงสำแดงพระองค์ต่อหน้ามนุษย์ บัดนี้ในวาระสุดท้ายของยุคเมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อนพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าเสด็จมายังโลกนี้และทรงสิ้นพระชนม์ พระองค์ทรงถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาบนไม้กางเขนนั้น เพราะพระเยซูทรงรู้ว่าพระองค์จะถูกฆ่า พระองค์ได้ตรัสเรื่องนี้กับเหล่าสาวกของพระองค์แล้ว นี่ไม่ใช่การละทิ้งความเชื่อของเปาโลหรือสิ่งที่เปาโลประดิษฐ์ขึ้นมา ไม่ใช่ พระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด พระวจนะของพระเจ้าที่ถูกเปิดเผยทั้งหมดล้วนกล่าวว่าพระเยซูถูกประหารชีวิต พระองค์ถูกตรึงกางเขน อัครทูตทุกคนต่างก็ยืนยันเรื่องนี้ และพระเยซูเองก็ตรัสเช่นนั้น ดูตรงนี้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบ ตั้งแต่ข้อ สิบเจ็ด เป็นต้นไปขณะที่กำลังเดินทางไปกรุงเยรูซาเล็ม พระเยซูตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่าจำเป็นที่บุตรมนุษย์จะต้องถูกมอบไว้ในมือของหัวหน้าปุโรหิต และพวกธรรมาจารย์ และพวกเขาจะตัดสินให้เขาถึงตาย และจะมอบเขาให้กับคนต่างชาติ เพื่อให้พวกเขาเยาะเย้ยเขาเฆี่ยนตีเขาและตรึงเขาไว้บนไม้กางเขน และในวันที่สามพระองค์จะทรงฟื้นคืนพระชนม์ ดังนั้นพระเยซูจึงได้บอกกับเหล่าสาวกของพระองค์ไว้แล้วว่าพระองค์จะถูกจับถูกเหยียดหยามถูกเยาะเย้ยถูกล้อเลียนและพระองค์จะถูกฆ่าถูกตรึงบนไม้กางเขนแต่ในวันที่สามพระองค์จะกลับคืนชีพจากความตาย และนี่ก็คือความเชื่อของพวกเราด้วย เราทั้งหลายเชื่อว่าพระบุตรของพระเจ้าได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั้น พระองค์ได้ลิ้มรสความตายเพื่อรับบาปของผู้ที่เชื่อในพระองค์เพราะตอนนี้ทุกคนที่เชื่อในพระองค์ก็ได้รับการอภัยโทษบาปแล้ว บาปของพวกเขาได้รับการชำระเพราะพวกเขาเชื่อในการเสียสละของพระบุตรของพระเจ้า และเราก็เชื่อด้วยว่าพระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนม์เพราะพระเยซูเองตรัสว่าพระองค์จะฟื้นคืนพระชนม์ และในวันที่สามพระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนม์ พระบุตรของพระเจ้าทรงกลับมามีชีวิตอีกครั้งและทุกคนก็เป็นพยานเห็น เหล่าอัครทูตเป็นพยานที่เห็นกับตาพวกเขาเห็นพระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนม์จากความตาย ในวันที่สามพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์ ดูสิว่าพระวจนะในหนังสือกิจการบทที่สามข้อสิบห้าพูดว่าอย่างไร และพวกเจ้าฆ่าเจ้าชีวิตแต่พระเจ้าได้ทรงให้พระองค์ฟื้นขึ้นจากความตาย ซึ่งเราทั้งหลายเป็นพยานถึงเรื่องนี้ เปโตรเป็นคนพูดประโยคนี้ร่วมกับยอห์น เปโตรกำลังพูดว่าพวกเราทุกคนอัครทูตของพระเยซูผู้ที่เดินทางไปกับพระเยซูผู้ที่เห็นพระองค์ถูกตรึงกางเขนพวกเราก็ได้เห็นพระองค์ฟื้นคืนพระชนม์ด้วย พวกเราเป็นพยานว่าพระเจ้าพระบิดาได้ทรงให้พระเยซูคริสต์ฟื้นคืนพระชนม์ว่าพระเยซูคือเจ้าชีวิตพระเยซูคือพระบุตรของพระเจ้า เหล่าอัครทูตเป็นพยานว่าพระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนม์ พระคัมภีร์ยังกล่าวไว้ที่นี่ในหนังสือหนึ่งโครินธ์อัครทูตเปาในบทที่หนึ่ง ข้อสิบแปดว่า เพราะถ้อยคำแห่งกางเขนเป็นความโง่เขลาสำหรับคนที่กำลังพินาศแต่สำหรับพวกเราที่ได้รับความรอดแล้ว มันคือฤทธิเดชของพระเจ้า ดังนั้นสำหรับหลายคนมันดูเหมือนเรื่องบ้าๆที่พระเจ้าจะถูกตรึงกางเขน พระบุตรของพระเจ้าคือพระเยซูถูกตรึงกางเขนมันดูเหมือนเรื่องบ้าๆแต่สิ่งนี้คือสารของพระเจ้าที่มีต่อมนุษยชาติพระองค์พระองค์ทรงถ่อมพระองค์ลงในพระบุตรของพระองค์เองและพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนนั้น เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อในพระองค์จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ น้ำพระทัยของพระเจ้าคือให้คุณเชื่อในพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์เพื่อบาปของคุณและทรงฟื้นคืนพระชนม์เพื่อความชอบธรรมและความรอดของคุณ นี่แหละคือสิ่งที่อัครทูตเปาโลจะกล่าวกับชาวโรมในนิราศบทที่สิบข้อที่เก้า ถ้าคุณประกาศด้วยปากของคุณว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในใจว่าพระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายคุณจะรอด ถ้าคุณเชื่อว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนนั้นและทรงฟื้นคืนพระชนม์ในวันที่สามคุณจะรอด เพราะว่าด้วยใจเชื่อจึงได้ความชอบธรรมและด้วยปากสารภาพจึงได้ความรอด คุณเชื่อในใจของคุณและตอนนี้คุณก็สารภาพด้วยปากของคุณว่าพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์และฟื้นคืนพระชนม์ในวันที่สาม เพราะพระคัมภีร์กล่าวว่าทุกคนที่เชื่อในพระองค์จะไม่ถูกทำให้อับอาย แผนการของพระเจ้าคือให้คุณรอดพ้นจากการถูกพิพากษานิรันดร์ และการพิพากษานี้ถูกสงวนไว้สำหรับทุกคนที่สงสัยในข่าวสารของพระเจ้าต่อมนุษยชาติ การพิพากษานี้สามารถหลีกเลี่ยงได้หากคุณเชื่อ ถ้าคุณเชื่อในข่าวสารแห่งความรักนี้ที่พระเจ้าทรงมอบพระองค์เองบนไม้กางเขนนั้น พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อบาปของคุณพระองค์ทรงเสียสละตัวเองในยุคสุดท้ายเมื่อ สองพัน ปีก่อนพระบุตรของพระเจ้าทรงมาเป็นมนุษย์เพื่อสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั้น เพราะยอห์นผู้เผยพระวจนะได้กล่าวว่า ดูเถิดลูกแกะของพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลก พระเยซูคือพระลูกแกะของพระเจ้า เพียงแค่คุณเปิดใจรับข่าวสารแห่งไม้กางเขนและเชื่อว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั้นเพื่อบาปของคุณและทรงฟื้นคืนพระชนม์เพื่อความชอบธรรมของคุณเพื่อให้คุณได้รับความรอดได้รับการชอบธรรมโดยความเชื่อ ดังที่กล่าวไว้ในโรมบทที่ห้าเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับการชอบธรรมโดยความเชื่อแล้ว เราจึงมีสันติสุขกับพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้าของเรา นี่คือข่าวสารของศาสนาคริสต์ นี่คือข่าวสารแห่งไม้กางเขน สำหรับหลายคนที่ไม่เชื่อมันอาจดูเหมือนความบ้าแต่แท้จริงแล้วนี่คือฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เป็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่พระเยซูทรงอยู่ที่นี่เป็นเวลาสามปีกับอีกไม่กี่เดือนเพื่อประกาศข่าวประเสริฐ และด้วยความอิจฉาและการข่มเหงพระองค์จึงถูกจับและถูกตรึงกางเขน แต่ทั้งหมดนี้เป็นแผนการของพระเจ้าเพื่อที่พระองค์จะได้หลั่งพระโลหิตอันบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์เพื่อการอภัยบาปของทุกคนที่เชื่อในพระองค์ เพราะว่าเมื่อเราได้รับการชอบธรรมโดยความเชื่อแล้วการเชื่อว่าพระเจ้าทรงส่งพระบุตรของพระองค์ซึ่งได้ถูกเตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนการสร้างโลกให้มาสู่ยุคสุดท้ายนี้ในการสิ้นสุดของยุคสมัยและสิ้นพระชนม์เพื่อบาปของเราเพื่อที่ตอนนี้เราจะได้มีชื่อของเราเขียนไว้ในหนังสือแห่งชีวิตนั้นเป็นการกระทำด้วยความเชื่อ และเมื่อเราตายวันที่เราตายพระเยซูทรงสัญญาว่าเราจะมีชีวิตอยู่กับพระองค์ตลอดนิรันดร์ เราจะได้เข้าสู่สวรรค์และอาศัยอยู่กับพระเจ้าตลอดไปและเราจะไม่ถูกพิพากษาเหมือนกับผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าและผู้ที่สงสัยในข่าวประเสริฐ เพราะว่าข้อความแห่งกางเขนคือฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าสำหรับความรอดของทุกคนที่เชื่อ ขอให้คุณเชื่อเปิดใจของคุณและสารภาพว่าพระเยซูคริสต์คือพระบุตรของพระเจ้า บาปของคุณจะได้รับการอภัยเมื่อคุณเชื่อว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนนั้น เพื่อให้คุณได้รับการอภัยโดยความเชื่อ พระเยซูจะเสด็จกลับมายังโลกนี้และผู้ที่ไม่เชื่อจะถูกพิพากษา เวลานั้นใกล้จะหมดลงแล้ว ขอให้คุณเชื่อและยืนหยัดมั่นคงเพราะนี่คือข่าวสารแห่งความรอด